จากพริกแกงใต้สูตรครัวบ้านๆนะครับ วันนี้เชฟจอมหอมครัวพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วครับ เชฟอยากให้พริกแกงใต้ของเรานะครับ เก็บได้นานขึ้น สะอาดขึ้น และได้มาตรฐานมากขึ้นครับ เชฟใช้เครื่องอัดกระป๋องเนี่ยแหละครับ ช่วยปิดให้สนิทแน่นไม่รั่วครับ รักษากลิ่น รักษารสชาติ และความสดของพริกแกงใต้ไว้ตลอดครับ กระป๋องก็เป็นกระป๋องเล็กนะครับ แข็งแรง พกง่าย เก็บง่าย ส่งไกลก็มั่นใจนะครับ และนี่คืออีกหนึ่งก้าวของเชฟจอมหอมครัวนะครับ ตั้งใจทำของดีให้ลูกเพจได้กินของมีคุณภาพนะครับ วันนี้พริกแกงใต้เชฟจอมหอมครัวนะครับ พร้อมส่งไกลนะครับ พร้อมยืนด้วยคุณภาพครับ แต่ว่าใครสั่งนี่ก็รอหน่อยนะครับ ช้านิดนึงครับ <laughs> ของดีนะครับ ไม่จำเป็นต้องพูดดังครับ แค่ทำให้จริงก็พอครับ สินค้าที่เชฟทำออกมานะครับ ก็จะมีหลายตัวด้วยกันนะครับ ได้แก่พริกแกงส้มใต้ครับ เครื่องแกงเผ็ดใต้ครับ กะปิหวานของใต้ครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ ไตปลาแห้งครับ อร่อยเข้มข้นข้าวหมดหม้อแน่นอนครับ
ข้าวหมดหม้อทุกวัน